สนับสนุนโดยกรมธรรม์ก้าวแรกไทยประกันชีวิตเห็นคุณค่าของทุกชีวิต
และไม่เคยรู้เลยว่าฉันจะต้องรอไปนานเท่าไหร ได้พบกันแค่วันนี้ มีเพียงความเงียบงันในใจ อยากให้เราสองคน ร่วมกันจดจำเวลานี้ไป แววตาที่มองฉันแค่เห็นก็เข้าใจ ว่ามีคำมากมายอยู่ในนั้น ฉันจะจำเธอไปในแบบนี้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Mango Garden ประจำช่วงเวลาสี่ทุ่มนะคะ คืนนี้พบกับกุ๊กไก่แมงโก้มานิสาพงษ์พรตค่ะ ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมนะคะสำหรับค่ำคืนวันแม่อย่างนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้บอกรักแม่นะคะ ก็สามารถร่วมสนุกกับทางรายการ ด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส บอกรักแม่ค่ะ มาได้ด้วยการพิมพ์ เอ็ม นะคะ เว้นวรรคตามด้วยข้อความนะคะ ส่งมาได้ที่ สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม ค่ะ และสำหรับทุกข้อความประทับใจนะคะ เราจะมีของรางวัลนะคะให้กับคุณผู้ชมนะคะทางด้านหน้านี้เลยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์การทำอาหารนะคะของรอยไทยนะคะ รวมทั้งมีเป็น ตำราการทำอาหารด้วยนะคะ จากอัมพลฟู้ดนะคะ ก็ส่งกันมาเยอะๆนะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันแม่ที่มีกิจกรรมดีๆตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เห็นแม่ลูกหลายคู่นะคะ จูงมือกันไปทำกิจกรรมนอกบ้านด้วยกันก็น่ารักมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยขอเริ่มข่าวแรกค่ะด้วยการด้วยกิจกรรมดีๆนะคะ ที่มีชื่อว่ากทมรักสิ่งแวดล้อมน้อมถวายราชินีค่ะ ซึ่งงานนี้ถือได้ว่าเป็นการรวมเอาดาราเซเลบคู่แม่ลูกไว้หลายคนด้วยกันค่ะ จะมีใครบ้างนั้นไปชมข่าวค่ะ
ค่ะจะได้รับทุนการศึกษา
กิจกรรมกทมรักสิ่งแวดล้อมน้อมถวายราชินีจัดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายวันนี้ที่สวนเบญจกิติโดยภายในงานนะคะก็มีการประกวดเรียงความหัวข้อสิ่งแวดล้อมกับอ้อมกอดแม่การมอบโล่ประกาศเกียรติคุณคู่แม่ลูกจำนวนเจ็ดสิบแปดคู่โดยเป็นคู่แม่ลูกจากห้าสิบสำนักงานเขตของกรุงเทพมหานครจำนวนห้าสิบคู่และคู่แม่ลูกคนดังรักสิ่งแวดล้อมกว่ายี่สิบแปดคู่ค่ะเริ่มจากเสไก่อูซันเซินแก้วกำเนิดนะคะที่วันนี้คุณแม่ติดภารกิจไม่สามารถมาร่วมงานได้ ผู้จัดละครคนดังจิมมยุรฉัตรและลูกสาวจ๋ายศินี พิธีกรฝีปากกล้ากะละแมพัชรศรีกับคุณแม่ สุดยอดหมอลำหญิงบานเย็นรากแก่นและแคนดี้รากแก่นลูกสาว ลูกเกดเมธานีอดีตนางแบบแถวหน้าที่ตอนนี้เธอก็กลายเป็นคุณแม่คนไปแล้วก็ควงคุณแม่มารับรางวัลด้วยค่ะ นางเอกสาวหน้าสวยขวัญอุสามณีพระเอกร่างเล็กออฟชนะพลสัตยานักร้อง อาร์ แอนด์ บี ลีเดียสรันรัตน์วิสุทธิธาดานักร้องสาวดูโอโฟมดนะคะโฟสกลรัตน์วรอุไรก็พาคุณแม่มารับรางวัล นางเอกวิกสามแพทณปภาตันตระกูลพระเอกช่องเดียวกันต่ายณัฐพลลียวนิชนักร้องสาวจากแกรมมี่พันธ์วรการพระเอกหุ่นล่ำอ๋อมอรรคพันธ์สามศิลปินจากอะคาเดมี่แฟนเทเชียบอยพิษณุออฟกระรอกน้อยและลูกโป่งรวมไปถึงสาวเสียงดีขวัญใจแฟนเพลงลูกทุ่งทั้งประเทศตั๊กแตนชลดาต่างก็ควงคุณแม่มารับรางวัลคู่แม่ลูกคนดังรักสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ก็คุณแม่ผมเนี่ยคือปลูกฝังผมแต่เด็กแล้วครับว่าให้ปลูกต้นไม้เนี่ยเพราะว่าคุณแม่ผมเป็นคนชอบต้นไม้มากผมเนี่ยได้เกิดความรักต้นไม้ก็จากคุณแม่นี่เองเพราะว่า ไปซื้อต้นไม้เนี่ยแม่ผมก็ชวนผมไปไปซื้อกล้วยไม้ก็ไปชวนไปปุ๊บกลับมาเฉยไม่ได้ก็ต้องปลูกต้นไม้ด้วยกัน ครับผมทุกวันนี้คอนโดผมเนี่ยต้นไม้เต็มไปหมดเลยฮะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะก็วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะเป็นวันแม่แห่งชาติอะไรเงี้ยแล้วก็เราได้ทำกิจกรรมช่วยโลกด้วยกันนั่นคือปลูกต้นไม้ค่ะคือจริงๆก็อยากให้ทุกบ้านทำเหมือนกันแต่ละบ้านปลูกกันคนละต้นสองต้นอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเล็กน้อยแต่ว่าผลประโยชน์เนี่ยมันคือสามารถช่วยโลกได้เลยทีเดียวค่ะคือจะเห็นที่บ้านนี่ไม่ใช่บ้านเนี่ยเป็นป่าดงดิบ คือที่บ้านแบบต้นไม้เยอะมากค่ะไม้ยืนต้นไม้ดอกก็มี
ดีนะคะก็ปลูกกันเยอะ
ต้นมะลิที่บ้านก็มีนะคะไม่ต้องซื้อค่ะเด็ดหน้าบ้านให้แม่ได้เลย
เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติปีนี้ลูกๆหนุ่มสาวคนดังเขาก็มี plan จะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวหรือทำอะไรบ้างนะคะเราไปชมความประทับใจของบรรดาแม่ลูกคนดังกันเลยดีกว่าค่ะ
อ๋อเมื่อวานนี้เพิ่งไปซื้อกล่องวิตามินอันใหญ่เท่าแล็ปท็อปมาให้คุณแม่ค่ะก็เพื่อจะได้แบบเสริมเสริมอะไรเงี้ยค่ะมีวิตามินซีมีอะไรที่กินให้แบบว่าผิวผ่องๆอะไรเงี้ยค่ะก็เอามาให้เป็นกล่องเบ้อเร่อเลยค่ะ
ก็ก็ก็อายุถึงแล้วอะ <laughs> เลยลูกเขาเลยซื้ออะไรมาบำรุงให้คุณแม่ได้อยู่เขาไปนานๆค่ะ
ปกติเขาจะให้พวงมาลัยอยู่แล้วนะคะเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยบอกรักอะไรกับแม่แต่เราเราใจเราถึงกันนะคะ
แบบมีลูกสะใภ้อะไรเป็นของขวัญ อุ้ยยังยังไม่รีบยังไม่รีบ <laughs> คนนู้นคนนู้น
ครับ
มีของขวัญอะไรบ้างให้แม่ครับ
ถ้ามีลูกสะใภ้หรือว่าของขวัญอะไรเงี้ยคือ ผ่านคุณแม่ตลอดอะ <laughs> คือแม่ผมเนี่ย
ยังไม่ถึงเวลาค่ะลูก
คือจริงๆแล้วคือเรื่องลูกสะใภ้หรือว่าสาวๆที่เข้ามาชีวิตผมเนี่ยคุณแม่ผมเนี่ยจะมองตลอดเวลา หรือเขาจะบอกว่าคนนี้ดีคนนี้เอ่อนิสัยโอเครักลูกเขาดูแลลูกเขาได้เงี้ยอ่ะแต่คงจะยากครับผม ครับ
ต้องเอาข้อสอบช้อยก่อนนะลูก
อ้าว จากเรื่องความรักจากแม่สู่ลูกทำไมกลายเป็นเรื่องหาลูกสะใภ้ไปได้ แถมสองหนุ่มนะคะก็ยังโบยกันไปโบยกันมา งั้นเราลองไปฟังทางฝั่งสาวๆกันบ้างดีกว่าค่ะ เพราะล่าสุดสาวขวัญอุสามณีก็เพิ่งจะมีภาพหลุดดูหนังกับหนุ่ม ด้านสาวลีเดียแม่บอกว่าไม่เป็นห่วงค่ะ เพราะมีหวานใจตัวจริงอย่างแมทธิวดูแลอยู่แล้ว
ไม่ห่วงนะคะ เพราะว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยเราถ้าเรารู้ว่าว่าใครที่ดูแลลูกเราอยู่เนี่ยเรารู้สึกสบายใจกว่า ที่จะไม่รู้เลยว่าลูกเราไปกับใคร
ไม่อยู่ในสายตา
ค่ะ
และอย่างบ้านนี้ล่ะคะแบบล่าสุดก็มีภาพออกมานะใน gossip อ่ะคุณแม่ยังไงคะ
ก็ดีค่ะไม่อันตรายคนนั้นเพื่อนสาวกัน เพื่อนเพื่อนที่มอ
ก็คือเป็นเพื่อนกันไม่มีอะไรแม่
เพื่อนที่มอเพื่อนที่มหาลัย
เต็มอิ่มกับความน่ารักของเหล่าแม่ลูกคนดังรักสิ่งแวดล้อมกันไปแล้วนะคะ เราขอปิดท้ายกับความน่ารักสดใสของหนุ่มมาร์คเคมในการบอกรักคุณแม่ พร้อมข้อความดีๆ จากหนุ่มออฟชนะพลถึงคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ครับผมสำหรับคุณแม่นะครับก็นอกจากบอกรักคุณแม่แล้วก็มาช่วยปลูกต้นไม้นะครับช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยก็หาเวลาว่างมาอยู่ด้วยกันก็คือด้วยการปลูกต้นไม้ครับผม
จริงๆผมว่าผมว่าแม่ลูกเราเรารู้กันอยู่แล้วครับอาจจะแบบว่าหาเวลากอดแม่บ้างบอกรักแม่บ้างอะไรครับผมว่ามันก็คุณแม่เขาก็อยากได้ยินคำนั้นอยู่เหมือนกันใช่รักแม่นะครับ
โอ้โห ประทับใจกับคุณแม่ของน้องขวัญอุสามณีมากๆนะคะ นอกจากจะเป็นทั้งคุณแม่ที่ดีแล้วเนี่ยยังเป็นทั้งเพื่อนด้วยนะคะ เมื่อกี้ก็บอกไปว่าเป็นเพื่อนสาวของลูกด้วยค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้บอกรักแม่ก็รีบๆบอกรักกันนะคะ และสำหรับใครค่ะที่ออกแนวว่ารักนะแต่ไม่แสดงออกนะคะ ก็สามารถทำอย่างอื่นเพื่อเป็นการบอกรักแม่ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบอกว่าคิดถึงนะคะ หรือว่าโทรไปหาคุณแม่บ้าง หรือกอดคุณแม่สักหนึ่งทีแค่นี้คุณแม่ก็ชื่นใจแล้วละค่ะ เอาละค่ะ กระโดดมาที่เรื่องของหนังกันบ้างนะคะ วันนี้ไนท์แมงโก้ภูมินทร์สิงห์กวางค่ะ เขาจะพาเราไปพูดคุยกับดาราศิลปิน และผู้กำกับในภาพยนตร์ที่มีชื่อน่ารักน่ารักว่าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักค่ะ
พี่พี่มสี่ที่เข้ามาใหม่ปีเนี่ยแท้ๆทั้งนั้นเลย
ใช่
พี่อะไรดีนะ
มะม่วงไหม
สองผู้กำกับและนักแสดงนำจากหนังเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก เสนาเพชร หรือพุทธิพงษ์พรหมสาขาณสกลนคร วสินทร์ปกป้อง และมาริโอเมาเลอร์ มีนัดพูดคุยสบายๆกับผม เกี่ยวกับเนื้อหาน่ารักน่ารักในวัยเรียนและความรักในแง่มุมของพวกเขา ว่าจะมีช่วงเวลาที่เคยแอบรัก แอบชอบ และต้องเก็บไว้คนเดียว ผ่านตัวละครนักเรียนมัธยมในหนังฟีลกู๊ดเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าครับ
เราไปเดินอยู่กับเขาเขาหาว่าเราแย่งซีน
ได้รับเลือกมาเป็นพี่ม.